เปิดชีวิตแองจี้ เฮสติ้ง หลังจากแต่งกับเศรษฐีทิ้งวงการย้ายไปอยู่คูเวตเลยแหละค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนค่ะสำหรับอดีตนางเอกสาวแองจี้ เฮสติ้ง หลังจากที่แต่งงานกับสามีทาริก เศรษฐีน้ำมันคูเวตค่ะ เธอเองก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศทันที กลายเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ มีน้องแฮนนี่ และน้องซาร์มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดแองจี้ได้ควงลูกชายทั้งสองคนมาอัปเดตความน่ารักนะคะ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์
พร้อมกับอัปเดตชีวิตว่าตอนนี้เป็นอย่างไร โดยแองจี้เล่าว่าชีวิตคู่แต่งงานก็แต่งกันมาได้ 8 ปีแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่กลับมาปรากฏตัวผ่านทางหน้าจอทีวี หลังจากหายไปนาน สามีคนนี้รักมาราธอนมากๆ คบหามานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่งงานกันอีก คือซึ่งหลังแต่งงานนั้นฝ่ายชายได้ขอให้ย้ายไปใช้ชีวิตสร้างครอบครัวที่ประเทศเขา ทำให้แองจี้ตัดสินใจเด็ดขาด ไม่อยากให้มันยืดเยื้อไป พอถ่ายละครเรื่องสุดท้ายเสร็จก็บินไปทันที ยอมรับว่าช่วงแรกที่ย้ายไปทำตัวไม่ถูกนะ อยู่บ้านหลังใหญ่โต 5 ชั้น ตื่นเช้ามาสามีออกไปทำงาน เราก็ต้องอยู่เฉยๆ มันไม่ใช่ตัวตนเราที่ชอบทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆ ชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ที่บ้านเนี่ยมีพนักงานกว่า 14 คน ทุกคนเรียกเราว่ามาดาม จุดนี้เนี่ยใช้เวลาหลายเดือนก็จะปรับตัวได้ จากนั้นก็เริ่มหาช่องทางทำธุรกิจของตัวเองที่ไม่ซ้ำใคร คือนำสินค้าแบรนด์เกาหลีเข้ามาขายเป็นเจ้าแรกๆ เป็นการเปิดตลาดใหม่จนเริ่มมีรายได้ มีเพื่อน มีสังคมเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าเธอก็เก่งมากเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ต้องขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้เธอด้วยละค่ะ